สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jao mae Nan tarot ค่ะ ช่องนี้เป็นการดูดวงแบบ General Reading ซึ่งเป็นการอ่านไพ่แบบทั่วไป อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้ค่ะ อย่าคิดจริงจังหรืองมงายให้ดูอย่างมีสติ และใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังในการทำนายนะคะ การดูดวงสามารถนำไปเป็นไกด์ไลน์ สามารถดูเพื่อเป็นแนวทาง สามารถดูเพื่อเป็นกำลังใจให้ตัวเอง สามารถดูเพื่อปรับระดับจิตใจตัวเองให้ดีขึ้น และสามารถดูเพื่อความเพลิดเพลิน คิดซะว่ามาฟังเล่านิทานนะคะ ถ้าหากท่านใดอยากจะดูดวงให้แม่นยำมากขึ้นนะคะ แนะนำดูดวงส่วนตัวค่ะ แอดไลน์มาเลยค่ะ surattana_petpo ค่ะ ฝากให้ทุกคนกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้ช่อง Jao mae Nan tarot ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ Pick a card วันนี้นะคะ มาในหัวข้อ เขารู้สึกอย่างไรที่คุณทักแชทไปหานะจ๊ะ แนนมีให้เลือกสามกองเช่นเคยค่ะ กองที่หนึ่ง กองที่สอง กองที่สาม ให้ทุกคนนะคะตั้งจิตอธิษฐาน เลือกกองไพ่ที่ตัวเองชอบมากที่สุดนะคะ และไปฟังทำนายกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายของกองที่หนึ่งนะคะ มาในหัวข้อ เขารู้สึกอย่างไรที่คุณทักแชทไปหานะคะ เอาละนะคะ มาดูซิว่าสถานการณ์ทั่วไปของคุณเป็นยังไงนะจ๊ะ เก้าถ้วย สามไม้ Page of Swords The Hermit นะคะ คุณนะคะเป็นคนที่เจ้าเสน่ห์หรือว่าเจ้าชู้นะคะ ใครๆก็อยากจะเข้าหาเข้าใกล้นะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีความคิดก้าวไกลนะคะ มองการไกลนะคะ พัฒนาตัวเองตลอดเวลานะคะ ไม่หยุดนิ่งอยู่กับที่นะคะ คุณนะคะเป็นคนที่โลกส่วนตัวสูงนะคะ เป็นคนที่นิ่งสุขุมนะคะ เป็นคนที่แก่วิชา เก่งวิชานะคะ รอบรู้ทุกด้านนะคะ รู้จริง ทำจริง พูดจริงนะคะ เป็นคนที่ตรงๆนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ไม่ค่อยยอมใครนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณไม่ผิดนะคะ คุณก็จะสู้ยิบตาเหมือนกันนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณผิดนะคะ คุณก็ยอมรับนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครนะคะ ไม่มายุ่งกับคุณนะคะ คุณก็ไม่ยุ่งกับเขาเช่นกันนะคะ เอาละนะคะ มาดูซิว่าเขารู้สึกอย่างไรที่คุณทักแชทไปหานะจ๊ะ เอาละนะคะ มาดูเซ Page of Swords อีกแล้วจ้าขึ้นมาอีกแล้วนะคะเป็นพลังงานเด็กนะคะ ห้าดาบนะคะมีความงอนกันหรือเปล่าจ๊ะเก้าดาบ King of Pentacles นะคะเขารู้สึกอย่างไรที่คุณทักแชทไปหานะคะ คุณกับเขานะคะอาจจะมีการทะเลาะกันนะคะหรือว่าอาจจะมีการที่งอนกันหรือเปล่านะคะ คุณอาจจะไปง้อเขาหรือเปล่าคุณคุณทักแชทไปหาเขาน่ะเขาก็ยังรู้สึกว่า เขายังงอนงอนคุณอยู่นะคะเขายังแบบว่ามีความโกรธคุณอยู่นะคะแต่ถามว่าเขารู้สึกแบบว่ามีความรักกับคุณไหมเขามีนะคะเขายังมั่นคงกับคุณอยู่นะคะแต่ว่าคุณและเขานะคะ ยังมีความแข็งใส่กันอยู่นะคะหรือว่ายังมีทิฐิในใจอยู่นะคะคือต่างคนก็ต่างอยากจะเอาชนะกันน่ะเออ คุณก็อยากจะเอาชนะเขานะคะเขาก็อยากจะเอาชนะคุณนะคะแต่ว่าด้วยความที่คุณนะคะอาจจะมีความเป็นผู้ใหญ่มากกว่านะคะแต่ว่าในบุคลิกคุณนะอาจจะแฝงความเป็นเด็กอยู่ในตัวอยู่นิดนึงนะคะแต่ว่าน้อยกว่าเขาเขาน่าจะเป็นเด็กเยอะกว่าคุณนะคะเพราะว่ามันขึ้น Page of Swords คุณก็ขึ้น Page of Swords เช่นกันนะจ๊ะ เขานะคะ รู้สึกยังไงเหรอคะเขาก็รู้สึกว่า เขาก็ เครียดนะคะอ่าเครียดว่าทำไมคุณถึง อยากจะ เอาชนะเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเหมือนเขาอยากจะ control คุณนั่นแหละเออหรือว่าเขาอาจจะคิดมากในเรื่องของคนที่เข้าหาคุณเยอะนะคะ เขาก็เลยโกรธคุณเขาก็เลยงอนคุณนะคะพอคุณทักหาเขาเขาก็ มีอารมณ์แบบเล่นตัวนิดนึงนะคะแต่ถามว่า เขารักคุณไหมเขายังมั่นคงกับคุณอยู่หรือเปล่านะคะก็ยังมีความมั่นคงกับคุณนะคะเขาก็ไม่ได้วอกแวกไปหาใครนะคะแต่ว่าเขาเครียดนะคะคนที่เข้าหาคุณเนี่ยเยอะนะคะเออเขาก็เลยอาจจะยังไม่อยากจะคุยกับคุณณตอนนี้นะคะเขายังแบบ อยากรักษาระยะห่างก่อนนะคะเหมือนเขาอยากจะเอาชนะคุณนะคุณนะเออเหมือนเขาไม่ยอมเพราะว่าคุณน่าจะไปทำอะไรให้เขาแบบว่าไม่โอเคสักอย่างนะคะเออ ถามว่า ยังรักกันไหมยังมีความมั่นคงไหมก็ยังมีความมั่นคงกันอยู่นะจ๊ะโอเคนะจ๊ะมาดูซิว่า ไพ่อยากจะแนะนำอะไรคุณนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะแนะนำอะไรคุณนะจ๊ะ คุณตัวเลือกเยอะหรือเปล่าทำให้แฟนคุณงอนหรือเปล่าจ๊ะที่รัก เออ นางโกรธจริงนะเนี่ยก้าวดาบขึ้นมาน่ะไพ่อยากจะบอกอะไรคุณจ๊ะ เอ หก ดาบนะคะ The Devil นะคะ The Wheel นะคะ หรือว่า Wheel of Fortune นั่นเองนะจ๊ะ The Hangman นะคะ ไพ่นะคะบอกว่าถ้าเกิดว่าคุณนะคะแอบไปคุยกับใคร หรือว่าแอบมีกิ๊กนะคะ เพราะด้วยความที่เสน่หาของคุณนะคะ คนเข้ามาหลายคนนะคะ นับไม่ถ้วนนะคะ ให้คุณปฏิเสธบ้างนะคะ หรือว่าคุณปฏิเสธเขาไปนะคะ ว่าคุณมีแฟนแล้วนะคะ เพราะว่าถ้าคุณไม่ปฏิเสธนะคะ คุณก็จะมีสิทธิ์ทะเลาะกับแฟนนะคะ ขึ้น The Hangman นะคะ แล้วนะคะ แฟนคุณก็จะมีโอกาสเลิกกับคุณสูงเช่นกันนะคะ เพราะว่าขึ้นหกดาบนะคะ เขาจะเตรียมตัว จากคุณไปนะคะ ถ้าคุณนะคะไม่หยุดนะคะ คุณก็จะ โดนบอกเลิกนะคะ ถึงขั้นบอกเลิกกันเลยนะคุณนะ เออเขาอาจจะ เดินจากคุณไปแบบเงียบๆนะคะ โดยที่แบบว่าไม่ทะเลาะไม่อะไรทั้งนั้นนะคะ เหมือนแบบว่าแอบไปแบบเนียนๆอ่ะ เออ โดยที่คุณไม่รู้ตัวนะคะ เพราะว่า เขาอาจจะทะเลาะกับคุณหลายครั้งแล้ว เขาเบื่อ นะ เขาก็เลยใช้ แผนนิ่งๆ เงียบๆ เนียนๆ แล้วก็หายจากชีวิตคุณไปเลยนะคะ ถ้าคุณไม่จัดการไอ้เสน่ห์ตัวร้ายของคุณเนี่ย คุณก็จะเสียคนดีๆไปในชีวิตคุณนะจ๊ะ โอเคก็จบแล้วนะคะกับการทำนายของกองที่หนึ่งนะจ๊ะที่รัก ก็ให้ทุกคนนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังในการทำนายนะจ๊ะ เอาละนะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆนะคะ ให้แนนด้วยนะจ๊ะ และที่สำคัญกดติดตามให้แนนด้วยนะจ๊ะ ไปแล้วค่ะ เจอกันกับการทำนายของกองที่สองกันเลยจ้า สวัสดีค่ะ ทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายของกองที่สองนะคะ มาในหัวข้อ เขารู้สึกอย่างไรที่คุณทักแชทไปหานะจ๊ะ เอาละมาดูสถานการณ์ทั่วไปของคุณนะคะ ว่าเป็นยังไงนะจ๊ะ มาดูกันเลยค่ะ กระเด้งออกมาอีกแล้วนะจ๊ะ คือไพ่นี่พลังงานแบบหนักหน่วงกระทรวงรุไทยมากนะจ๊ะ ดูก่อนเซ The Emperor นะคะหกถ้วยค่ะ แปดดาบนะคะ Knight of Pentacles นะคะ คุณนะคะเป็นคนที่ หยิ่งในศักดิ์ศรีนะคะรักศักดิ์ศรีนะคะแล้วก็เป็นคนที่เป็นผู้ใหญ่มีเหตุและผลนะคะ เป็นคนที่นะคะ มีภาวะความเป็นผู้นำสูงแล้วก็เป็นคนที่มีบารมีนะคะในเรื่องของการทำงานนะคะมีคนนับหน้าถือตานะคะหรือว่าคุณอาจจะทำงานตำแหน่งที่สูงนะคะหรืออาจจะเป็นคนที่ปกครองคนได้หลายๆคนนะคะ คุณนะคะเป็นคนที่นะคะอ่อนโยนอ่อนหวานนะคะรู้จักให้ก่อนได้รับเสมอนะคะ แต่นะคะคุณนะมีอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ในตัวคุณนะคะอาจจะ ได้รับความเจ็บปวดมานะคะ อาจจะ นานมาแล้วหรือว่าอาจเพิ่งเกิดนะคะแล้วนะคะ คนนั้นนะคะเขาอาจจะอยากจะกลับมาขอโอกาสจากคุณนะคะหรือว่าคืนดีจากคุณนะคะ คุณเป็นคนที่สุขุมนะคะลุ่มลึกนะคะเป็นคนที่ ไม่ค่อยพูดนะคะเป็นคนที่นิ่งๆนะคะใครเข้าหาตัวคุณเนี่ยเข้าหายากนะคะใครจะเข้าถึงตัวคุณนี่ก็เข้ายากเช่นกันนะคะคุณจะเป็นคนที่วางตัวเก่งแล้วก็เป็นคนที่รู้จักกาลเทศะในการที่จะคบใครนะคะจะดูคนออกนะคะว่าใครมาดีใครมาร้ายนะคะ แล้วคนที่จะเข้าหาคุณเนี่ยค่ะค่อนข้างยากเพราะว่าคุณจะเป็นคนที่ปิด ตัวเองนะคะไม่ค่อยจะให้ใครเข้ามาสุงสิงกับชีวิตคุณมากนะคะ คุณเป็นคนที่หน้าตาดีนะคะเป็นคนที่ตำแหน่ง การงานที่ดีนะคะแล้วก็มีบารมีนะคะเป็นคนที่ เป็นผู้ใหญ่มีเหตุและผลนะคะแล้วก็ เงียบขรึมนะคะเป็นคนตรงรักความยุติธรรมนะคะตัดสินใจก็จะตัดสินใจเฉียบขาดและก็เฉียบคมนะคะโอเคค่ะมาดูซิว่า เขารู้สึกอย่างไรที่คุณทักแชทไปหานะจ๊ะ เขาก็รอคุณอยู่นะคุณนะ Queen of Wands หกเหรียญ เก้าเหรียญนะคะสี่ดาบนะคะ เขา นะคะ รู้สึกนิ่งๆนะเป็นคนที่นิ่งๆขรึมๆนะคะ ถามว่าดีใจไหมก็ดีใจแต่ว่าไม่ได้แสดงอาการเยอะนะคะก็วางมาตามฟอร์มเขานั่นแหละนะคะ เขาเป็นคนที่สวยนะคะมีเสน่ห์ถ้าเป็นผู้ชายก็เป็นคนที่หล่อมีเสน่ห์นะคะแล้วก็เป็นคนที่คุณน่ะรักนะเพราะว่ามันขึ้นหกเหรียญนะคะ แล้วก็เก้าเหรียญนะคะ ก็คือว่า คุณเป็นคนที่ มีความรู้สึกกับเขามากนะคะ เพราะจริงๆแล้วถ้าเกิดคุณไม่มีความรู้สึกมากอ่ะคุณจะไม่มีทางทักแชทไปหาเขาแน่นอนนะคะ เพราะว่าคุณเป็นคนที่หยิ่งในศักดิ์ศรีรักศักดิ์ศรีมากนะคะ แต่คนนี้คุณรักศักดิ์ศรีไม่ได้นะคะ คุณคิดว่าศักดิ์ศรีกินไม่ได้แล้วนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวคุณจะเสียเข้าไปนะคะ ถามว่าเขารู้สึกยังไงนะคะ ที่คุณทักแชทไปหานะคะ เขาก็ดีใจคุณ เออเขาก็ดีใจแต่ว่าเขานิ่งๆไว้นะคะ วางตัวนะคะ นิ่งๆเงียบๆนะคะ ไม่แสดงอาการออกมานะคะ เออแต่ว่า เขาก็รอคุณอยู่นะคะ รอคุณ ให้ทักไปหานะคะ แต่ถ้าจะให้เขาทักมาหาคุณก่อนเขาคงไม่นะคะ เขาก็เป็นคนที่นิ่งอยู่แล้ว เขาเป็นคนที่สวยอะ่ะ เขาก็คิดว่าเขาก็ไม่ง้อนะคะ คนอื่นอาจจะเข้าหาเขาเยอะแยะนะ เออเขาคิดอย่างนั้นนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณง้อก่อนเขาถึงจะพูด เออ ประมาณนี้ อืม ถ้าเกิดว่าคุณไม่ง้อฉันก็ไม่ทักมาอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ค่ะ เขาก็รู้สึกดีใจนะคะ แต่เขาวางฟอร์มนะคะ เขาก็ มองว่าคุณ ยอมเสียสละตัวเองที่แบบว่ามาดขรึมนะคะ เป็นคนที่ ยอมแบบ ลดตัวเองอะไปง้อแฟนอะเออ ประมาณนี้ว่าคุณเป็นคนที่ตำแหน่งสูงนะเออในงานของคุณหรือว่าคุณอาจจะเป็นเจ้าของ บริษัทก็ได้นะคุณเออคุณอาจจะเป็นเจ้าของกิจการอย่างนี้ก็ได้ หรือว่าอาจจะเป็นตำแหน่งงานที่สูงๆอ่ะ เป็นที่แบบคุมคนเยอะๆอ่ะเออนั่นแหละ คุณไม่ยอมใครนะคะ แต่คุณยอมคนนี้ อืมนะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะคะ คุณยอมคนนี้นะคะ คุณก็เลยทักแชทไปหาเขานะคะ แล้วก็คุณก็มาถามเราด้วยว่า ถ้าทักไปแล้วเนี่ย เขาจะรู้สึกยังไงอ่ะเออเขาก็รู้สึกดีใจสิคุณ ว่า คนที่นิ่งๆอย่างคุณน่ะ จะทักมาได้เป็นไปได้หรออะไรเงี้ยเออเขาคิดอย่างนี้เลยนะเออ เขาดีใจนะ เขาก็รู้สึกแบบขำนิดๆว่าคุณยอมลดทิฐิตัวเองเพื่อที่จะยอมง้อเขาอ่ะเออประมาณนี้เออนั่นแหละโอเคนะคะ มาดูซิว่าไพ่อยากจะบอกอะไรคุณนะจ๊ะ เออ น่ารักน่ารักอืมกองนี้น่ารักดีนะคะงอนนิดๆนะเออมีความงอนนิดๆ Queen of Wands ขึ้นมาอีกแล้วจ้ะคู่กันเลยจ้ะเป็นผู้หญิงที่สวยเก่งฉลาดมีไหวพริบ ผู้ชายก็เก่งฉลาดเหมือนกันนะคะ ถ้าเป็นผู้ชายเจ็ดไม้ Eight of Pentacles นะคะ The Hierophant นะคะ ไพ่นะคะบอกว่าพวกคุณสองคนนะคะเป็น อะไรที่ขาดกันไม่ได้นะคะ แล้วก็ เป็นอะไรที่ อยู่ด้วยกันแล้วมันมีความสุขนะคะ มันมีอะไรที่เติมเต็มให้กันนะคะ ถ้าเกิดว่าขาดใครคนนึงไปเนี่ย หรือว่า งอนกันเนี่ย ก็จะรู้สึกแบบว่าไม่สบายใจไม่โอเคนะคะ ไพ่นะคะก็เลยบอกว่านะคะ คุณน่ะ ทำแบบนี้ถูกแล้วนะคะที่แบบว่าไปก่อนนะคะก็คือหมายถึงว่าอย่าทิฐิกันเยอะนะคะหมายถึงคุณน่ะ กับเขาอ่ะรักกัน แต่ถ้าเกิดงอนกันเนี่ยมันต้องมีฝ่ายหนึ่งที่แบบว่า ลดทิฐิตัวเองลงแล้วก็คุยก่อนนะคะถ้าเกิดว่าคุณนะคะไม่คุยก่อนนะคะมันก็จะเรื่องมันอาจจะบานปลายไปก็ได้นะคะอ่าแต่ว่านะคะ มันจะมีคนใดคนหนึ่งนะคะชอบทำบุญนะคะหรือว่าคุณทั้งคู่ก็ได้อาจจะชอบทำบุญนะคะชอบแบบสวดมนต์ไหว้พระนะคะแล้วก็ถือศีลภาวนานะคะปฏิบัติธรรมก็ได้นะคะหรือว่าคุณอาจจะนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้นะคะหรืออีกในหนึ่งก็ได้ค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจจะช่วยคุ้มครองช่วยเหลือคุณในการที่ พวกคุณคบกันก็ได้นะคะเพราะว่าคุณอาจจะไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้นะให้ได้แฟนมาก็ได้นะคะแล้วก็นะคะ ไพ่บอกว่านะคะก็ให้คุณนะคะถ้าเกิดงอนกันนะคะ กับแฟนน่ะให้ลดทิฐิกันนะคะก็อย่าทิ้งไว้นานถ้าสมมุติว่างอนกันวันนี้นะคะอย่าให้ข้ามคืนนะคะให้คุยกันเลยนะคะ ก็มันไม่มีอะไรที่เหนือบากกว่าแรงถ้าเกิดว่าพวกคุณยังรักกันอยู่นะคะยังไงมันก็ต้องให้อภัยกันแล้วก็หายโกรธกันแน่นอนนะจ๊ะ ถ้าเกิดว่าใครที่แบบว่า ผ่านข้ามคืนไปแล้วอะไรเงี้ยก็คืออย่าให้เกินอาทิตย์หนึ่งหรือว่าเดือนหนึ่งนะคะอย่างน้อยให้ไม่เกินสามวันก็พอนะคะสองสามวันนี่ก็คุยกันได้แล้วนะวันหนึ่งสองวันนะเอออย่าปล่อยนานนะคะเดี๋ยวมันจะเป็นเรื่องที่แบบว่าเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่นะจ๊ะก็ให้มีสติกันมากๆนะคะ ก็ถ้าเกิดว่างอนกันก็ต้องมีใครคนใดคนหนึ่งแหละที่ต้องเย็นก็ต้องยอมง้อก่อนนะคะเพราะว่า แฟนคุณนะคะเขาอาจจะเอาแต่ใจนะคะเป็นคนที่นิ่งๆนะคะคุณอ่านใจเขาไม่ออกด้วยซ้ำนะคะคุณคิดว่าคุณนิ่งแล้วคุณก็ยังยอมเขานะเออเพราะว่าคุณก็ยังมีความรู้สึกรักเขามากเช่นกันถ้าคุณไม่มีความรู้สึกรักเขามากคุณก็ไม่ยอมง้อเขาหรอกคุณก็ไม่ยอมทักแชทไปก่อนหรอกนะเออเพราะว่าคุณก็เป็นคนที่มีทิฐิสูงเหมือนกันคุณก็อีโก้สูงเช่นกันไงเออแต่ว่าคุณรักเขาคุณก็เลยต้องยอมทักแชทไปก่อนนะคะเขาดีใจคุณแต่เขาก็ทำเป็นขรึมๆนิ่งๆนะคะตามสไตล์เขานั่นแหละนะเออเขากลัวเสียฟอร์มเช่นกันเขาก็กลัวว่า เขารอคุณ ทักแชทไปไงเขาก็เลยแบบขรึมอะไรอย่างนี้เออแต่เขาก็รู้แหละว่าคุณต้องทักมาอะไรอย่างนี้เออประมาณนี้นะจ๊ะก็จบแล้วนะคะสำหรับการทำนายของกองที่สองนะจ๊ะก็ให้ทุกคนนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังในการทำนายนะจ๊ะที่รักอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆให้แนนด้วยนะจ๊ะและที่สำคัญกดติดตามให้แนนด้วยนะคลิปนี้ก็จบแล้วนะคะก็ไปต่อกับการทำนายของกองที่สามกันเลย สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายของกองที่สามนะคะ มาในหัวข้อ เขารู้สึกอย่างไรที่คุณทักแชทไปหานะจ๊ะ เอาละมาดูซิว่าสถานการณ์ของคุณเนี่ยเป็นอย่างไรนะจ๊ะที่รัก มาดูกันเลยค่ะ Page of Wands สี่เหรียญนะคะ Ace of Wands The World นะคะ สถานการณ์ทั่วไปของคุณนะคะ คุณนะคะเป็นคนที่เก่งนะคะ รอบรู้รอบด้านนะคะ รู้ทุกอย่างนะคะ แล้วก็เรียนรู้วิชาตลอดเวลานะคะ คือไม่หยุดพัฒนาตัวเองนะคะ คือคุณจะเรียนรู้ความรู้เข้าหาตัวเองตลอดเวลานะคะ คุณเป็นคนที่ทำอะไรแล้วประสบความสำเร็จนะคะ ทำแล้วแบบว่าตั้งใจทำนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ตรงนะคะ เป็นคนที่รักความยุติธรรมนะคะ พูดจาแบบว่าฉะฉานนะคะ เฉียบคม เฉียบแหลมนะคะ คุณนะคะเป็นคนที่นะคะ ชอบเดินทางนะคะ หรือว่าคุณอาจจะทำงานเกี่ยวกับต่างชาติ ต่างประเทศ ต่างแดนนะคะ หรือว่าคุณอาจจะมีแฟนต่างชาติ ต่างถิ่น ต่างแดน ต่างภาษา ต่างจังหวัดนะคะ แล้วก็คุณนะคะอาจจะมีอารมณ์เป็นเด็กนิดๆนะคะ เวลาคุณอยู่กับแฟนนะคะอ่าขี้หึงด้วย คุณน่ะเป็นคนที่ขี้หึงขี้หวงนะคะ เป็นคนที่เอาใจเก่งนะคะ อืม อันนี้คือสถานการณ์ทั่วไปของคุณนะจ๊ะที่รัก มาดูซิว่าเขารู้สึกอย่างไรที่คุณทักแชทไปหานะจ๊ะ Queen of Swords นะคะอ้าวทำไมแบบแข็งๆล่ะ แปดไม้นะคะ หรือว่าแปดคทา King of Cup นะคะ สามถ้วยนะคะ เขารู้สึกอย่างไรที่คุณทักแชทไปหานะคะ ตอนแรกก็ทำเป็นขรึมๆนะคะ เป็นแข็งๆนะคะ ที่คุณไม่ง้อนะคะ ความคิดของเขานะ เขาก็คิดว่าถ้าคุณไม่ง้อฉันก็ไม่ง้อเหมือนกันแหละ ฉันจะไม่มีวันคุยกับคุณหรอกอะไรประมาณนี้นะคะ เขาน่ะรู้สึกยังไงเหรอ เขาก็ดีใจสิคุณ โอ้โห ขึ้นสามถ้วยเลย ดีใจมาก มากที่สุดในโลกนะคะ เออ กลัวแต่คุณไม่ง้อนะคะ อืม เพราะว่าคุณเป็นคนที่เอาแต่ใจตัวเองนะคะ คุณก็มีแบบทิฐิของตัวเองเช่นกันนะคะ แล้วก็คุณก็จะไม่ยอมง้อใครง่ายๆนะคะ แต่คุณก็ยอมง้อเขานะคะ คุณก็ทักแชทไปหาเขาก่อนนะคะ เออเขาตอนแรกก็แข็งๆนะคุณ พอแบบว่าคุณทักแชทไปหาเขานะคะ อ่อนละทวยไปหมดเลยค่ะ เออ แล้วดีใจมากนะคะ เหมือนแบบว่านึกว่าถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนะคะ คุณทักแชทไปหา รู้สึกแบบปลื้มปิ่มแบบออกนอกหน้ามากนะคะ จากตอนแรกซึมเศร้าขึมๆนะคะ อยู่คนเดียวนะคะ นิ่งๆแข็งๆนะคะ ชอบอยู่คนเดียว ขังตัวเองอยู่คนเดียวว่างั้นตอนที่คุณงอนกันอ่ะเออคุณไม่ง้อเขาอ่ะเขาขังตัวเองอยู่คนเดียวนะคะเขาไม่พูดกับใครเลยนะคุณนะทำงานก็นิ่งขรึมนะคะจนเพื่อนร่วมงานงงว่าให้เป็นไรวะอะไรเงี้ยพอคุณทักแชทไปเท่านั้นแหละค่ะไปปาร์ตี้กับเพื่อนเลยค่ะแบบว่าไปสังสรรค์กับเพื่อนได้นะคะหลังจากที่เพื่อนชวนไปกินเลี้ยงหรือว่าไปกินอาหารนอกบ้านนะคะก็ไม่ไปนะคะเออกำลังซีเรียสเรื่องคุณอยู่นะคะพอคุณทักแชทมาเท่านั้นแหละค่ะโอเคค่ะตกลงเลยค่ะเพื่อนชวนไปไหนตกลงเลยค่ะไปเลยค่ะเฉลิมฉลองนะคะนึกว่าถูกรางวัลที่หนึ่งนะคะเขาดีใจมากคุณที่คุณทักแชทไปหานะคะเห็นไหมเขาแบบว่ารักคุณอ่ะเขาพร้อมมอบถ้วยให้คุณอ่ะเขารู้สึกว่าคุณเป็นสิ่งที่เติมเต็มในชีวิตเขามากๆนะคะเออตอนแรกขรึมนะคุณตอนที่คุณไม่ทักไปหาน่ะลองถามเขาดูนะว่าเป็นอย่างนั้นหรือเปล่านะจ๊ะถ้าเป็นพลังงานของคุณนะจ๊ะเอาละมาดูซิว่าไพ่นะคะอยากจะแนะนำอะไรคุณนะคะสิบถ้วยนะคะ Two of Wands นะคะห้าดาบนะคะ The Moon นะคะเวลาพวกคุณทะเลาะกันพวกคุณไม่ค่อยพูดเหมือนคล้ายๆว่าปกปิดกันอะเหมือนแบบไปทำอะไรแล้วอย่างเงี้ยมาบอกทีหลังหรือว่าเขาอาจจะจับได้ว่าเอ้ยไปทำอะไรมาอะไรอย่างเงี้ยเหมือนอย่างเช่นไม่ใช่แบบว่าไปเชิงชู้สาวก็ได้นะอาจจะเป็นเหมือนแบบว่าสมมุติคุณจะซื้อของอย่างเงี้ยเออแต่คุณไม่ได้บอกเขาอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วพอเขาไม่เห็นอ้าวทำไมอยู่ดีๆมีแล้วอะอยู่ในบ้านอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วเขาก็งอนอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องหยุมหยิมอะก็เลยอยากจะบอกพวกคุณว่านะคะเรื่องทุกเรื่องนะคะคุณเป็นแฟนกันหรือเป็นคู่ชีวิตกันน่ะคุณกรุณานะคะบอกเขานิดนึงนะคะแจ้งให้เขาทราบนะคะเขาจะได้แบบว่าไม่เครียดนะคะเดี๋ยวเขาจะคิดมากนะคะว่าคุณไม่นับเขาอยู่ในครอบครัวเวลาคุณทำอะไรคุณก็ไม่บอกเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออทำอะไรคุณก็ชอบทำแบบไม่บอกอะเดอะบูนขึ้นมามันก็คือเป็นเรื่องแบบลับๆหรือว่าแอบทำหรือว่าทำอะไรก็ไม่บอกเขาแล้วก็เขาก็มารู้ทีหลังเขาก็รู้สึกงอนคุณน้อยใจคุณว่าเอ้ยคุณทำไมถึงแบบทำอะไรก็ไม่บอกเขาเนี่ยเห็นไหมสิบถ้วยขึ้นมาเขาก็บอกว่าเหมือนคุณไม่นับเขาอะเข้าไปในครอบครัวคุณนะคะเหมือนเขาอะเป็นคนนอกนะคะกรุณานะคุณนะคุณทำอะไรคุณก็บอกเขานิดนึงนะคะอย่าปากหนักเกินไปนะคะบางทีบางครั้งคุณอาจจะคิดว่ามันไม่ใช่เรื่องใหญ่นะคะไม่สมควรที่จะรู้ก็ได้นะคะแต่เขาคิดไงเขาคิดแบบว่าหยุมหยิมไงเขาก็คิดว่าเออมันก็สำคัญสำหรับฉันนะทำไมเธอถึงไม่บอกฉันอะไรประมาณนี้นะเพราะฉะนั้นนะคะไพ่ก็เลยบอกว่าถ้ามีอะไรที่แบบว่าจะต้องเป็นเรื่องที่ ใหม่ๆสำหรับคุณและเขาอ่ะกรุณาปรึกษากันนะงานให้เขาทราบด้วยว่างั้นเออ เขา ก็อยากจะเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตคุณนะคะ หรือไม่นะคะสถานการณ์มันก็อาจจะสลับกันได้นะคะที่แบบว่าคุณอาจจะขี้หึงขี้หวงแฟนคุณอาจจะขี้หึงขี้หวงคุณก็ได้นะคะมันสลับกันได้นะจ๊ะมันเป็นแบบดวงทั่วไปนะจ๊ะที่รักเขาอาจจะหวงคุณนะคะหึงคุณนะคะคุณไม่บอกเขาอ่ะคุณทำอะไรคุณก็ไม่ค่อยบอกเขาอ่ะอืมคุณคิดว่ามันไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่คุณก็เออทำเองตกลงเองเออเองตัดสินใจเองอะไรอย่างเงี้ยเออคุณไม่ได้แบบว่าให้เขาตัดสินใจร่วมด้วยไงเออเขาก็เลยน้อยใจนะคะเออเขาฝากมาบอกคุณแบบนี้แหละนะเวลาทำอะไรก็ให้ปรึกษากันนะจ๊ะจะได้ไม่มีปัญหากันจะได้ไม่งอนกันนะคะเขาคิดว่าคุณไม่นับเขาอยู่ในครอบครัวเดียวกันกับคุณนะอืม เพราะฉะนั้นคุณก็บอกเขาด้วยจ้ะแจ้งให้ทราบด้วยนะจ๊ะที่รักเอาละนะคะก็จบแล้วนะคะกับการทำนายของกองที่สามนะจ๊ะให้ทุกคนนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังในการทำนายนะคะถ้าชอบนะคะก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆนะคะแจ้งเตือนให้แนนด้วยนะจ๊ะที่รักที่สำคัญนะคะกดติดตามให้แนนด้วยนะจ๊ะคลิปนี้ไปแล้วจ้ะเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะบ๊ายบาย